เอาละครับพวกผมนะครับ KoonChayFiw แล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pixelmon เหมือนเดิม มาต่อจาก part ที่แล้วเลย นี่ของจาก part ที่แล้วยังอยู่เลย มาอัดต่อกัน มา วันนี้จะจับ อะไรวะ เมตากอสได้ไหม ลืมชื่ออีกแล้ว น้ำเอามาทำอะไร เอาไปแปะไว้ที่บ้านดีกว่า โฮม ปึ๊บ มา เอาไว้ไหนดี ไว้ไหนดีเนาะ เอาเป็น ในรูนั้นแล้วกัน ให้มันไหลลงมา ตึบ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  ไม่น่าไปตักจากที่ไกลเลย ไปตักทำไมตรงนู้นวะ ตรงนี้ก็มีน้ำ จึบ จึบ จึบจึบ ตรงนี้แหละ เป็นจุดที่น้ำไหลออกมา แล้วก็ตักเพิ่มอีก ชึม มาซี่ part นี้เดี๋ยวเปิดหลายๆอันหน่อย lucky block นะ เหลืออยู่32อันนะต้องเอา sugar cane ไปเพิ่ม แล้วก็ตรงนี้ ตึ๊บ โอเค น่าจะได้ ดีไหมนี่ ช่างมันเถอะ มาทุบ sugar cane ไปดีกว่า ทุบจากตรงนู้นดีกว่า จึ๊บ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  จึ๊บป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 ึ๊บ ตกน้ำอีก จะได้สักกี่อันเนี่ย จึ๊บ น่าจะได้สัก50ลูกก็น่าจะดี แต่น่าจะได้เกิน อาจจะ64ว่ะ part นี้แม่งจะเปิด lucky block ทั้ง part เลยดีไหมเนี่ย น่าสนอยู่ โอ้ยโอ้ย จึ๊บจึ๊บรีเวอร์อีกแล้วเหรอ ปรับเป็นตำนานเกิดพันตัวจะเกิดสักตัวแล้วนะ กลัวบอลหมดให้มันเกิดยากๆหน่อย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บตกน้ำเฮ้ยของเต็มนี่หว่าลืม เดี๋ยวของเก็บก่อน โฮม จึ๊บเก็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 บเต็ม เต็มเต็มเต็มเก็บ เก็บไม่ได้เต็ม เอามา โอ้ยของไร้สาระพวกนี้เอามาทำไมนี่ ของไม่มีประโยชน์พวกนี้จึ๊บ จึ๊บ เอาไปทิ้งไป ทิ้งตรงไหนดี <laughs> ทิ้งตรงนี้ละ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ เอาไปขายได้ มีตังค์เท่าไหร่นี่ 8,000 ขายก่อนขายก่อน ขาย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  เจอปึ๊บ ลูกละตกใจนึกว่าลูกละ600 7,500โอ้โห double team 3,000 3,000ได้อยู่ ตังค์เป็นเท่าไหร่นี่ 20,000 วะ เฮ้ย 20,000 จริงอะ ดูท่าสิ Dynamic Punch Dynamic Punch เรียนให้อะไรวะ เอาไป อยากได้อยากได้ มา บอลไหนเราจะหมด เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน มันอยู่ในช่วงแพงอยู่ ลอง ไม่ได้ ตัวอะไรเรียน Dynamic Punch ได้วะ เอ้าเรียนได้เฉย โอ้โห เครียดเลย เห็นเปอร์เซ็นต์การโดนของมันอะ50อะ เรายังไม่มีธาตุ fighting ธาตุ fighting ที่เรายังไม่มี อันนี้ลอง ไลโคต่อยไม่ได้ตามหลักความจริง จิราชี่มีมือต่อยได้ อะไรดี นี่แหละ จึ๊บ เรียนไว้เถอะ ปึ๊บ โตอีกแล้วเหรอ โตเร็วจังวะ หรือว่าเราตัดไม่หมด ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  หมดแล้วหมดแล้วปึ๊บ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  ไอ อันต้าบอลลูกละ 1,200 ก็ว่าแพงแล้วนะ นี่ 1,300 อ่ะ ที่เคยเห็นแพงสุด 1,200 อ่ะ 1,300 แม่งแพงไปไหมวะ เงินเฟ้อหรือไงนี่ เก็บไปก่อน เจ็บเจ็บลงไปเซ่เอา มันโดดอัตโนมัติอ่ะ มัน auto โดด auto jump จะพูดภาษาอังกฤษครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่งทำไมวะ auto โดด โอ้ยปึ๊บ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  รูนี้รูอะไรวะ เราไปขุดหมดหรือยัง ช่างมันเถอะจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 ไปจะหมดแล้วจะหมดแล้ว มันโตขึ้นมาใหม่แล้ว ยอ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  ตกเยอะไหมนี่ อันเดียวนะ รู้สึกเหมือนจะตกเยอะ ทำไมมันตกอันเดียววะ เราจะตกหลุมเองแล้วเนี่ย มา ได้สักกี่อันนี่ 1 2 3 4 5 กล่อง ได้กี่อันเอ่ย จึ๊บปึ๊บปึ๊บ 20 ได้เป็น52มา ผ่านนี้เอาเต็มที่ เอาให้เต็มสูบ ไหน มาสิ จึ๊บจึ๊บ อีกอันนึง โอเค 64 จัดไป <laughs> ฮ่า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  เปิดกันทั้งวันแล้วเนี่ยทีนี้ 64 ลูก รู้สึกมันบ้าระห่ำไปหรือว่าเปิด 64 อัน ถ้าไม่เจอตำนานนี้ก็สวยมากเลย ต้องเปิดตรงหน้าหอก จึ๊บ โอ้โห หอกมันให้ตัวนี้มาทำไม เอ้า เฮ้ย Mewtwo เฮ้ย Mewtwo อะ Thunder Wave ติด Paralyze ไป Psychic เฮ้ย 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 เอาจริงดิ Mewtwo จริงอะ แดงแล้ว แดงแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เอาไปเลย Ultra Ball มันไม่มีท่าฆ่าตัวตายนะ Mewtwo แน่ใจนะไม่มีค่าฆ่าตัวตาย ขอให้ติดเถอะ Ultra Ball ติ้งหอกให้ Mewtwo มา โห เพิ่งดูคลิปล่าสุดของหอก หอกเพิ่งจับมิวไป เอาเท่ทำไมมันปา auto อีกลูกหนึ่งวะ แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว <laughs> อาจจะเป็น Master Ball ลูกต่อไป ไม่ใช่นะ Timer Ball มา เข้ามา 1 2 หลุด Thunder Wave เจโรชี่จะตาย Thunder Wave Thunder Wave มา เกคงะ มาต้านไว้ก่อน พอเกคงะชนะธาตุ เอามา 1 2 หลุด อ้าว 1 หลุดว่ะ หลุดใน1เหรอ บ้าไปแล้ว Timer Ball Mewtwo เราจะใช้บอลอะไรจับวะ เฮ้ย Timer Ball ทำอะไรไม่ได้เลยวะ เอาไป 1 หลุด เฮ้ย เอาจริงดิ Ultra Ball 1 2 หลุด เฮ้ย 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 ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว หลุดเลยว่ะ ยังไม่ทันตกพื้นเลย อ้าว มา โอ้โห Timer Ball ปาไปนู่นอีกแล้ว มา 2 อ้าว หลุด การ์ดอนเราจะตายเหรอวะ ตายเลย อ่ะเรโคซ่า ต้านไว้หน่อย Timer Ball 1 2 3หลุดอีกทีเดียวเอง ขอละเมื่อกี้เกือบไปโดน Master Ball เขาให้ เท่าไหร่วะ 3เอาได้แล้ว ได้แบบงงๆมาต่อกันเลยจึ๊บ ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่าสนเอาเกคงอามาอีกแล้ว ในสแลช เลเวลมันตั้งกันเกินไป ทีเดียวเดี้ยงไปแล้ว speed มันเยอะว่ะตัวนั้น เออ เออ เออ64ลูกได้ตำนานตัวเดียวเองเหรอขอสักตัวดีไหมหอกขออีกตัวสิ ขออีกสักตัวหอกหอกให้อะไรมาเนี่ย โอ้ย ในสแลช ไม่ตายว่ะ โอ้โห ไลโค ช็อตมันเรียบร้อย โซลาอาทาสู้ต่อไอบีม นะไปฮิวก่อนดีกว่า <laughs> รู้สึกจะไม่ไหว นอนเลย อ่ะให้มันเช้าไป ให้มันรู้เรื่องไปเถอะ ตอนเช้ามันจะเกิดจริงไหมตำนานเนี่ย ตามหลักการมันไม่เกี่ยวกับเวลาเลยนะ ตอนที่ไปดู ไฟล์ของมอดมันอะ โอกาสเกิดนู่นเกิด โอกาสเปิดได้อันนู้นอันนี้อันนั้น มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ตามความ lucky พวกตำนานก็จะ luck เป็น luck 2ไอ้พวกนี้ก็น่าจะ ไอ้นี่น่าจะ luck 1ความโชคดี นะ วันเท่าไหร่วะ ไม่ได้ดูมา เออ เออ ลาพัสแมว แต่โอกาสได้ตำนานมันยากมาก <laughs> เนื่องจากมันไอเนี้ยโปเกมอน luck 2มันโคตรเยอะเลยอะ เมตากอสก็ luck 2นะ อ่ะ ตรงนี้แหละ เอ้ย เปิดหน้าหอกดีกว่า หอกมันให้อันนี้เรามา ฮ่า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  ไหนวะ ตรงนี้ ปึ๊บ มา โอ้ย เยอะเหลือเกิน สงสัยต้องฆ่าทิ้งบ้าง เฮ้ย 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 เราไม่จับหรอก Dynamic Punch ว่ะ โดนเฉย โดนได้ไงวะ Dynamic Punch น่ะ โอกาสโดน 50% 50% แม่งอย่างอะเท่าไหร่วะ อย่างกับ20 เออ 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 อ่ะ โอ้ย เออ เออ โอ้โห ครึ่งหนึ่งแล้ว ยังไม่ได้เลย ได้ตำนานตัวเดียว หอกขอไอตัวดี ไอกบนี้เราจับไปหรือยังวะ ไม่ได้อะไร <laughs> ไอที่ไม่ได้เนี่ยคือไอเทมนะ ลองไปปรับดูแล้ว มันไม่ drop จริงๆ เปอร์เซียไม่เอา ไอตัวนี้น่าสนใจ น่ารักดี แต่ค่าทิ้งจะได้ตัวอะไรเอ่ย นี่ไง Dynamic เอ้าโดนเฉยวะ Psychic ทำไม 50% มันโดนวะ บ้าไปแล้ว Psychic โอ้โห drop อะไรมา มั่วตัวหมดเลยเนี่ย Psychic โอ้ทิ้งไป เจี๊ยบ แมว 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 โอ้ย ในสแลด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เบอร์รี่แมว จึ๊บ จับแล้วหรือเปล่า ร่าง3ในสแลด ดับเหล็กว่ะ <laughs> ฟันเฟืองดับเหล็ก ไม่ drop เลย อันนี้ เออ จึ๊บ ดอกทานตะวันเต็มๆเลย ตัวโคตรใหญ่ เลยโค73เลยวะ เฮ้ย หอกให้ตัวเดียวเองเหรอ ตั้ง64ลูกอะให้ตัวเดียวเองเหรอ แน่ใจนะจะให้ตัวเดียวอะ เฮ้ย เฮ้ย หอกขออีกดี ขอเธอ เมตากอสอะ เมตากอสไอ้ตัวนี้น่าสนใจ Water Shuriken ไม่ตายจริงด้วย เป็นธาตุพืชหรือเปล่า น่าจะพืชนะ ในสแลดเรียบร้อย เกือบตาย เอานี่ไปกิน อันตาบอล ปลาไปไหนวะ ปลาไปไหนวะ มองไม่เห็น หลุด มาเจลาชี่ ไทเลเวฟ ไปแท้งมันก่อน ไม่ได้นี่หว่าธาตุพืชมันชนะ อันตาบอล 1 2 3 4 โอเค แต่ตัวมันยังไม่เข้าเลยนะ จึ๊บ ขออีกสีหอก64ลูกเลยนะเนี่ย64ลูกอ่ะ หอกให้ตัวเดียวเองเหรอ โธ่ หอกจะให้ตำนานตัวเดียวเหรอ หอกอย่าขี้งกไปไหนเลย โหโกลูกตัวโคตรเล็ก ได้ตัวเดียวจริงว่ะ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย คลิปได้กี่นาทีแล้ว10กว่านาทีเองมั้งอะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ทิ้งไป เพราะว่าเราน่าจะไปหารังผึ้งมาเพิ่มซะแล้ว ไปถ่ายรูปดีกว่า พวกมิวอะไรพวกนั้น 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 50 51 52 53 54 56 57 58อ่ะ น่าจะ15นาทีแล้ว ช่างมันเถอะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้